โยซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Cat Fantasy นะท่านผู้ชมนะ เป็นเกมแบบว่าแนว Turn Based นะ อาร์ พี จี นะจัดทีมต่อสู้นะครับ โดยเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นสาว maid สาวแมวนะฮะท่านผู้ชมนะในการต่อสู้เป็นเกมแบบแนว Turn Based นะ สนุกนะครับเกมนี้มีแบบระดับค่าพลังในพวกนี้ด้วยนะฮะท่านผู้ชมเออมีเล่นในส่วนของมือถือ iOS Android นะครับแล้วก็คอมพิวเตอร์ พี ซี เลยนะครับนี่ผสมการ์ดได้ด้วยนะนี่เห็นไหมการ์ดมันจะทำการผสมกันได้นะท่านผู้ชมนะนี่มีลำดับ rank อะไรพวกนี้ด้วยนะฮะโอเคกดเลือกโจมตีก่อน ใส่ตรงนี้เข้าไปเลยการ์ดนี่ใส่ได้สองอันนะครับสลับ turn ได้ด้วยนะครับการ์ดนี่บวกเข้าไปฟึบฟึบยิงเนี่ยครับเป็นไงล่ะทุบทุบเป็นไงล่ะโหโหดจัดเอ้ยเจอแมวเหมียวโอ้โหมาแล้วพุ่งกับโคตรไวเอ้ยโดนมันเฉือนแล้วอื้อตุยไหมเนี่ยคนดู skip เลยมาเด้หนึ่งร้อยสามสิบสามอ๋อเขาดาวนะครับเขาเขาดาววัน Doomsday นะ วันล้างโลก มาดิ skip เลย ไปครับ เกมนี้สนุกอยู่นะคนดูนะแต่ผมยังไม่ได้เปิดเสียงนะครับแต่ผมจะเปิดเสียงให้นะฮะท่านผู้ชมผมจะเปิดเสียงให้นะครับเอาเราเลือกนะผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยเราเลือกผู้หญิงนี่กันโอเคตั้งชื่อนะครับ Bigcoke No หนึ่งโอเค confirm อ่ะอ๋อลืมห้ามเว้นวรรคมา let's go คลิปอย่างเดียวเด็ดตอนนี้คนดู <laughs> ไม่รู้เรื่องอะไรแล้วเราคลิปก่อนนี่มาเลยจับโอเคได้ยินเสียงแมวอะไรนั่นน่ะมีเสียงแมวอยู่ตรงนั้นนะฮะท่านผู้ชมนะเปิดกล่องขึ้นมาว้ายเจอแมวคลิกที่หัวแมวหน่อย I'm good it มาเลยครับตะลองตองเต็งลันลันลาตะลองตองเต็งลันลันลาเฮ้ยน้องวิ่งขึ้นไปไหนมานั่นน่ะบ้าเอ้ยนี่มาแล้วครับโอเคกดติ๊กสแกนซะหน่อยสวยพาสแล้ว โอเค skip ครับตรงนี้ เดี๋ยวเราจะได้เล่นนะครับ แบบว่า turn based ต่อสู้นะท่านผู้ชมอันนี้อันนี้เป็นในส่วนของหน้าตาล็อบบี้นะเราต้อง summon ตัวละครมาใช้งานก่อนนะโว้วโหเท เตรียมตัวเลยครับคนดู ย่า ว้าว easy แปลงร่างนะฮะอย่าเออโอ้ยสาวแมวมาว่าอสุราโอ้ rank เอส อาร์ เนี่ยนะ ระดับนี้แสดงว่ามีระดับการเล่นนะครับ rank เอส อาร์ กด confirm ตัวก่อนนะครับ กดย้อนกลับ get back แล้วก็ main story นะครับ ไป chapter ต่อไปนะ กด go let's go เอาตัวเข้านะ ค่าพลังก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เอาตัวเข้าก่อนตัวนี้ สองพันห้าร้อย บวกกับตัวนี้อีก โอเค confirm สวย confirm ครับ ลุยครับ ลงได้สี่ตัวนี่มาคนดูต่อรอบนะ สาวเมดสาวแมว มาเลยเว้ยอย่า มาสิ กดเลือกก่อนครับ คลิกก่อนนะว่าเราจะโจมตีตัวไหนนะฮะ แล้วก็ อ๋อ นี่ไงเราลากการ์ดมาใส่กันได้คนดู เฮ้ย ไม่ใช่ เอา อ้าวผสมกันแล้วคนดู อ๋อ มันต้องอยู่ติดกัน เออเป็นไงล่ะฟันไปทีนึง สุดจัด คนดูกดหยุดได้ไหมอันนึงอ๋อ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มา สวย ผมจะลากการ์ดไปชนกันยังไงได้วะคนดูนะ เนี่ยมันมีการ์ดอยู่ตรงนี้ มันต้องมันมันมันจะลากการ์ดมาชนกันได้เอา อ๋อสลับการ์ดได้คนดู เดี๋ยวแป๊บนึงนะเมื่อกี้นี้ อ้าว end turn ทำไมวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ยซาเวียอย่าซีลิงคืออะไรวะ โอ้โดน buff ครับ ลง skill น้องเลยสวยอ๋อมันอยู่ถ้ามันอยู่ใกล้กันมันจะผสมกันเองนี่มาการ์ดอื้ออื้อเป็นไงล่ะ ลวงมาดิครับหนูนี่แตกครับบอกเลย <laughs> แตกหมด ตรงเลงตรงเลงหลังหลังหลังตรงเลงตรงเลงหลังหลังหนาสวยครับเรียบร้อยโอ้ level up นะฮะเลเวลสองแล้วนะครับ easy very good ถอยมาครับ อ่า go กันแล้วคนดูเดี๋ยวเดี๋ยวคนดูผมออกไปปรับตั้ง setting อะไรพวกนี้ก่อนนะครับ นี่โบนัสออนไลน์นี่รับของนะครับรายวันนะอันนี้เป็นภารกิจรายวันนะครับ อ่าแป๊บหนึ่งนะ setting ตรงไหนว่าฟันเฟือง นี่รับของโว้รับของรายวันเยอะเทียววะเฮ้ย มี เอส เอส อาร์ นะเมื่อกี้นี้นี่อยู่ตรงนี้คนดู setting โอ้ภาพผมปรับสุดอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะ frame rate เป็น high เลยนะครับท่านผู้ชมนะ Shadow on หมดโอเคเสียงนี่เอาเอา music เอาเพลงออกครับคนดู language นี่มีภาษาไทยเลยนะเกมนี้มีภาษาไทยนะครับคนดูนะ เอออ้าวเรื่องจะจัดมาคนดู อ่าเนื้อเรื่องหลักต่อเลยล้างการเดี๋ยว เราสามารถที่จะอัพตัวละครได้ไหมอันนี้โบนัสมือใหม่รับของนะท่านผู้ชม ไป ลุยครับ อ่า เราติ๊กดูก่อนนี้เราสามารถที่จะอัพตัวได้ไหม ไม่ได้อ๋อนี่ไงอัปเกรดอยู่นี่ไง อืมนี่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  เพิ่มดาว ข้อมูลอะไรพวกนี้ ไม่ได้ไม่ได้คนดู ไปลุยกันต่อ let's go เบอร์เกอร์คาเฟ่
あまり心配しないでください。
skip ครับ
掃除モードオン。
มาดิ อ่าเอา skill ไหนเข้าดีตัวนี้ตีแรงอยู่แล้วคนดูผมเอา buff ขึ้นสวย อันนี้อันหนึ่ง มันผสมการ์ดได้นะท่านผู้ชมนะจะเป็นสีทองอ่ะคนดูถ้าการ์ดผสมกันเยอะๆมันจะเป็นสีทองนะการ์ดมันจะผสมเข้ากันเองได้นะครับเราแค่แบบเลือกแล้วให้มันลดลดลำดับขั้นนะท่านผู้ชมนะ ไปเลยครับ
掃除作業完了。
Come on baby โอเคอัปเกรดครับสวย Happy Soda กดออกมาก่อน ต้องแรงต้องแรงลันลันละ ต่อไปครับรับภารกิจ
予想以上に順調ですね。
Skip ครับ โอเค home
チームのいい雰囲気を保つのも
คาเฟ่เดลซิเนสนะ
調査。
จัดการคาเฟ่โอเค อ๋อตัวละครมาฝึกฝนคาเฟ่ได้ที่นี่นะท่านผู้ชมนะ maid maid คาเฟ่ <laughs> โกตี หมดแล้วเหมียวโอเคเพิ่มเครื่องดื่มก่อนนะครับ Happy Soda สวยเป็นโบนัสเรานะท่านผู้ชมนะ หาเงินหาเงินหาเงินเข้าล้าน <laughs> กูจะรั่วนี่มีภารกิจรับของเลยนะโอเครับทั้งหมด สวยรับของมานะครับ โอเค very good มาครับ ต่อไป รับรางวัล
お疲れ様です、調査官。
ลุย Let's go ไปเลยฮะทีนี้ โอ้ตัวเราเริ่มโหดแล้วนะคนดูนะกดติ๊กดูดิมันทำอะไรได้มะ นี่อัปเกรดตรงนี้เหรอไม่ได้คนดูเลเวลเราขึ้นอยู่แล้วไปยืนยันครับลุยยูฮู มาดิ
調査官、位置情報によると、
ลุยฮะ
掃除モードオン。
นี่ ดูกันนี้คนดูเลือก skill ก่อน กดค้าง แล้วอะไร กดค้างที่การ์ด skill เพื่อดูข้อมูล skill การ์ดดังกล่าวอ๋อโอเค เอาผมเลือกอันนี้ก่อนละกันฟึบ
ローラースケートの準備はできました。いつでも出撃できます。
แล้วก็อันนี้ฟึบนี่ให้มันผสมนะท่านผู้ชมนะสี่ turn อื้อสวยรูดแล้วหนึ่ง นี่เตะไปโอ้โหโคตรตึงเตะลูกระเบิดใส่อ่ะตึงจัด อ่ะเราจะผสมการ์ดตัวไหนอีก อ๋อผมเอาตัวนี้เข้าฟืบนี่ไม่ได้ละมาอีกตัวหนึ่งสีม่วงสองอันเรียบร้อยคนดูอย่างนี้เปิ้วเปิ้ว สวยนี่แน่ ผลักไปใส่สับโดดนี่แน่สับโดดอีกทีนึงโอ้โหโหดจัด ว้าวโอ้โห อะไรวะน่ะ กิวอะไรวะน่ะสวยมาแล้วครับคนดูตอนนี้ อ่าอันนี้เลือกลงมาสวยให้มันผสมกันนะครับ เอ่อไอ้ไหนอันไหนอันนี้ปึ๊บผสมกันปึ๊บผสมกันนี่เป็นสีสีสีทองคนดูอื้อสับไม่ตายหรอกอันนี้นี่แน่ผสมกันเป็นสีทองแล้วแกโดนฉันแน่ เธอต่อไปเออโดนเลดี้ผู้โดดเดี่ยวอุ้ยอะไรวะน่ะ บ้ากะ เฮ้ย โอ้แรงจัดโอ้ยฮิวตัวเองซะด้วยโอ้โห ได้ สีทองฉันมาแล้วอืม เอส เจ ตัวนี้เรียบร้อยครับเออเตะใส่แป้มโอ้โหเกือบตุย
私の滑りを
นี่ปิดฉากเลยครับหนู
目に行きます。
โยดาบมานะซามูไรสเก็ตบอร์ด โรลเลอร์สเก็ต ยอจิ้ว นี่แน่อือหือมีดแมวโคตรตึงคนดูโหดจัดจัด ไม่ต้องแอคครับมาต่อ
任務無事完了しました。
โหดเกิน
一緒に帰りましょう、調査。
Yeah come on baby ไปฮะเลือกนี้ต่อ let's go เลือกเลย ที่จริงเราอัพตัวละครได้นะนี่แต่ว่านี่มันลง buff มาอยู่แล้วนะฮะ เบอร์เกอร์คาเฟ่ชั้นหนึ่ง สวยสวย
ウォームアップはバッチリ。参りましょうか。
อ่าไหนดูผมดู skill ก่อนโอเคอันนี้อันนี้น่าจะต้องเน้นดาบนะคนดูนะ ทำลายโล่อาสุระโอเค อ่าเดี๋ยวผมเลือกก่อนนะครับผมเลือกตัวนี้แล้วกัน อุ้ยอ๋อนี่ไงโอเคถ้าดาบนี่มันจะมีบอกอยู่นะมันจะมีแบบขึ้น
ローラースケートの準備はできました。いつでも出撃できます。
บัฟบัฟขึ้นนะฮะท่านผู้ชมนะอืม อันนี้ skill สองโอเคหนึ่งอันผมว่า อ่าเอาตัวนี้ รอบหนึ่งเอาตัวนี้เพื่อผสมการ์ดสวยเรียบร้อยมา สับเลยเลยครับสวย เตะใส่อื้ออุ้ยแรงแรงใช้ได้อยู่ โอ้โหโดน warp มากระทุ้งหน้า เจ็บอยู่นะเนี่ย ว่า เออ แก สวยนี่ลงเดี๋ยวลงเดี๋ยวผมลง skill เสริมต่อนะครับท่านผู้ชมนะกดติ๊กมันก่อนแล้วก็ เอานี้หนึ่งอันผู้ผสมได้แล้ว แล้วก็อันนี้หนึ่งอันสวยสับเลยมันวางโล่นี่เนี่ยเป็นไงโล่แกนั่นเหรอสู้ฉันไม่ได้หรอกนี่เออ สวยครับพี่โหดจัด ติด double อุ้ย skill มันแรงจังวะโอ้โหคว้างใส่หัวซะด้วย <laughs> คว้างใส่หัวโป้งนิ่งซะด้วยนะ นี่มานะคนดูติด buff หนึ่งสวยติด buff สอง
私の滑りを
เอาทีเดียวเลยละกัน
目に行きます。
นี่เออโอ้ cutscene โคตรโหดคนดู เอ้ว ยึบ ปั๊บอ้อมหลัง สับนี่แน่โอ้โหระเบิดภูเขาเผากระท่อม นี่เนี่ยอีกครั้งครั้งหนึ่ง โหดจัดโหดจัด เออ สวยมาแล้วนี่ผสมการ์ดครับปิดฉากเลยแล้วกันคนดูโอ้โหโอ้โหผสมรัวๆ <laughs> เอาดิเอาดิสีทองครับคนดูเข้า cutscene เลยอย่างนี้ ย่อย่อ เรียบร้อยครับ damage ทะลวงนี่แน่ <laughs> โหดเกินคนดูสาว maid เราสาว maid แมวเหมียว
調査官、これらのウサギぬいぐるみ。
คูเดว่าอีจินุนเดดือ
掃除作業
โอเคเรียบร้อย
完了。
นี่ทะลุขีดจำกัดซะด้วยนะของดีของดีของเท่ ไปทีนี้ด่านต่อไป ไอ้คนดูผมออกไปอัพตัวละครได้ไหมเนี่ย
チームのいい雰囲気を保つのも
แป๊บนึงนะคนดูผมออกไปรับอัพตัวละครก่อน
調査官の役割の一つです。
โตกาโตกาโตกโตกาโตกาโตกรับสมัครนี่ไงเราสามารถสุ่มกาชาได้ด้วยนะมีกาชาให้สุ่มอะไรพวกนี้ด้วยนะท่านผู้ชมนี่กาชาแมวมีดกาชาแมวนี่การันตีมือใหม่โอ้โห
でも、こんな手段使わない。
ว้าว very good boy เอาเรื่องจัด อ่าชุมชนคืออะไรเอ่ยอ๋อรับของใช่ไหมอ๋อโอเค กิจกรรมมือใหม่รับของสักหน่อยละกันเฮ้ยอะไรวะน่ะ อะไรวะ อะไรแวบๆ <laughs> ฮ่าเอ้ย เออ ของเท่ของเท่เนี่ยรับของก่อนนะคนดู อ่าผมมาดู costume ก่อนนะ มี costume ตัวละครนี่ตัวละครอยู่นี่นะครับเราอัปเกรดตัวละครได้ไหมผู้ช่วย เอ ไอ นี่ก็มีนี่อัปเกรดตัวละครก่อนดิ เพิ่มดาวนี่ไง เนี่ยผมเลื่อนขั้นไม่ได้เลยอ่ะอ๋อมันต้องมันต้องปลดไปก่อนนะท่านผู้ชมนะโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับตัวเกม
チームのいい雰囲気を保つのも
Cat Fantasia นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะ
調査官の役割の一つです。でも、こんな手段 使わないでください。
เล่นได้ทั้ง iOS Android Computer พีซี นะครับมีภาษาไทยด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้พี่โก้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า